ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปช้อปปิ้งกัน เมื่อกี้เราไปช้อปปิ้งที่แรกมาแล้วก็คือที่บิลล่านะคะ ต่อไปเราจะไปอีกที่นึง ซึ่งเราชอบไปซื้อเนื้อสัตว์กันที่นั่นค่ะ ก็คือที่เพนนี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ระหว่างทางก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศบ้านเมืองเวียนนาของเขตสิบ เราอยู่อาศัยกันที่เขตสิบนะคะ วันนี้อากาศจะค่อนข้างขมุกขมัวนิดนึง เป็นวันที่มีเมฆเยอะ แล้วก็วันนี้อากาศอยู่ค่อนข้างหนาวนิดนึง อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า องศาค่ะ ตอนนี้เป็นช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง ใกล้จะเข้าฤดูหนาวแล้วนะคะนี่รถที่นี่ก็จะจอดริมถนนเลยนะคะ บางตึกก็อาจจะมีที่จอดข้างในตึก แต่ส่วนใหญ่จะจอดริมถนนเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็จะมีตำรวจอะค่ะ มาเดินสแกนหน้ารถ ไม่แน่ใจว่าแบบสแกนว่าเสียค่าจอดรถถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มั้งคะ นี่พาชมบรรยากาศนะคะค่าครองชีพที่นี่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะคะ เนื้อสัตว์เอย ผักเอย ผลไม้เอย ก็ถือว่าเทียบกับเมืองไทยก็ค่อนข้างแพงค่ะ เราซื้อของเข้าบ้านกันสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าหกพัน บาทนะคะ สำหรับสามคนอากาศกำลังดีมากเลยค่ะถ้ามีแดดก็จะสดใสกว่านี้หน่อย วันนี้มันอากาศชวนนอนไม่ชวนออกจากบ้านเลยค่ะ สถาปัตยกรรมบ้านเมืองก็จะคล้ายๆกันนะคะ มีตึกใหม่ตึกเก่าคละเคล้ากันไป ตรงนี้จะเป็นธนาคารกับไปรษณีย์นะคะ สีเหลืองๆนี่ แล้วก็ ร้านถัดไปคือร้าน ดี เอ็ม ร้าน ดี เอ็ม จะเป็นร้านขายพวกเครื่องสำอาง ขายพวกของใช้ในห้องน้ำ พวกเสริมสวยบิวตี้ คล้ายๆว่าสันบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็ร้านถัดไปเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อว่าสปานะคะ ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่อ่ะ ก็จะไม่ใหญ่มาก อันนี้ถือว่าใหญ่แล้วนะคะ ก็จะไม่ใหญ่มาก แต่ว่าจะมีอยู่แทบทุกมุมถนนนะคะ ก็จะสะดวก จะไม่เหมือนบ้านเราที่แบบโลตัสบิ๊กซีอ่ะ สร้างทีนึงก็จะใหญ่โตอลังการ แล้วก็ ซูเปอร์มาร์เก็ตก็จะมีแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตจริงๆ จะไม่มีร้านอาหารอะไรอยู่ในนั้นนะคะ ตรงนี้เป็นรถไฟใต้ดินนะคะ เรียกว่าอูบาน ตรงนี้เป็นสาย ยู หนึ่ง อันนี้เป็นโรงเรียนอนุบาลนะคะ ดูไม่ออกเลยใช่ไหมคะว่าเป็นโรงเรียนอนุบาล นี่ บางคนที่นี่ก็จะใช้สกูตเตอร์นะคะ ถือว่าเยอะเหมือนกันกับคนที่ใช้สกูตเตอร์
มีเลนเฉพาะ
มีเลนเฉพาะสำหรับสกูตเตอร์กับจักรยานนะคะ เดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังอยู่บนเลนคนเดิน แต่ว่าด้านขวามือของเรานะคะ ตรงนี้ก็คือเลนจักรยาน เนี่ยรถก็จะจอดให้เราข้ามถนนกันค่ะ
แต่เราต้องหยุดให้จักรยาน
แต่เราต้องหยุดให้จักรยานนะคะ เราต้องระวังจักรยาน เราเคยเกือบโดนชนตรงนี้มาแล้ว นี่ตรงนี้อันนี้คือร้านขายยานะคะ ยาบางประเภทก็สามารถซื้อได้ เวชสำเวชสำอางบางประเภทก็สามารถซื้อได้โดยไม่ต้องมีใบสั่งยา แต่ถ้าเป็นยาสำคัญสำคัญก็ต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์มาถึงจะซื้อได้ค่ะ นี่ กินแล้วไม่เก็บก็มีนะคะที่นี่ ถือว่าโชคดีมากนะคะ เพราะว่าร้าน
ทำเลที่อยู่
ร้านขายของเอเชียเนี่ยอยู่ใกล้บ้านเรา เราไม่ต้องเดินทางไกลนะคะ สามารถมาได้ทุกสัปดาห์เลย เราเจอคนไทยหลายคนมากที่ร้านนี้ หลายๆคนต้อง นั่งรถไฟมานะคะ อันนี้คือร้านเอเชียฝั่งตรงข้าม เดี๋ยวเราจะมากันนะคะ เราขอไปซื้อเนื้อสัตว์ที่เพนนีก่อน โอ้ ก่อนไปเพนนีเราขอแวะร้านนี้ก่อนนะคะ Action วันนี้คนเยอะมาก เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันหยุดราชการวันเตาหมูกระทะ สิบแปดจุดเก้าห้า เหรียญ แต่เหมือนมันมีสองชั้นด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าชั้นที่สองไว้ทำอะไรเหมือนกัน เดี๋ยวเราซื้อไปเราจะมารีวิวให้ฟังนะคะ นี่ด้านล่างก็จะเป็นไซส์ใหญ่ ของใช้อะไรก็มีนะคะ อืม นี่นินิน อุ้ยเปปป้าอันใหม่มาเป็นของขวัญ เอ้ยเป็นของแต่งหน้า นี่ร้านนี้ก็จะมีป้าก็ได้เผื่อเขาจะสนใจนะคะ อะไรคะลูก ไปไปไป ไป มีเด็กอยากได้เปปป้าพิกค่ะ แต่ซื้อไปแล้ว จะซื้ออีกไม่ได้นะคะ โอ้ ปากแห้ง อืม เดี๋ยวค่อยไปทาลิปที่บ้านนะคะ เออ ไม่ต้องร้อง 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 น้องง่วงนอนด้วยแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเข้าไปในร้านก่อนลูก เดี๋ยวค่อย ค่อยอุ้ม เอาไป โก้ถึงแล้วนะคะ ร้านเพนนีมาร์ทที่เราจะพาทุกคนมาช้อปปิ้งกันในวันนี้ นี่ค่ะ โอ้จักกี้ baby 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 นะคะ อันนี้ก็เป็นของเล่นโปรดของน้องนินนินใช่ไหม เวลานินนินรอนะคะ นินก็จะชอบเล่นอันนี้ อ๋อ ไม่เอาค่ะลูก ไม่อัพค่ะ นี่นะคะ อืม เอาเล่นเลยลูก เล่นเลย ฮ่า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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่จะบึ้นๆแล้วนะ ไปไหมบึ้นๆนะ บึ้นๆไหม อ่าบึ้นบึ้น บึ้นบึ้น อุ้ย วันนี้เราเจอไอเทมลับนะคะ เป็นสิ่งที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอื่นไม่มี เราหาไม่รู้ไม่ไม่มีหรือว่าเราหาไม่เจอ แต่ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเราหาไม่เจอ เราเจอเฉพาะที่นี่นะคะ สิ่งนั้นก็คือแตนแตนแตน หมูสับบดล้วนนั่นเองค่ะ เพราะว่าคนที่นี่จะชอบกินหมูสับผสมกับเนื้อสับนะคะ แตนแตนแตน นี่ค่ะ หมูสับล้วน ถาดละประมาณสองสามเหรียญนะคะ ได้ วิธีดูว่าอันไหนคือหมูหรือเนื้อนะคะ ต้องบอกว่าเราอยู่มาสามเดือนแล้ว แต่เราก็เพิ่งรู้ว่า อ๋อ นี่คือวิธีดูของที่นี่นั่นเอง นั่นก็คือ หมูจะเป็นถาดสีขาว ส่วนเนื้อจะเป็นถาดสีดำ ไม่ก็ถาดใสนะคะ นี่นะคะ วิธีสังเกต หมูเป็นถาดสีขาว ด้านล่างเป็นเนื้อผสมหมูเป็นถาดใสนะคะ นี่
แล้วยังไอ้ที่เป็นหัวป้ายมันเป็นภาษาเยอรมัน
ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่า ป้ายอะมันจะเป็นภาษาเยอรมันหมดเลย ถ้าเราไม่มี Google Translate อะค่ะ เราก็จะลำบากมากนะคะ อย่างที่บอกไปว่าที่นี่อะเขาใช้ภาษาเยอรมันเป็นหลัก
น่องไก่ไหมเนี่ย น่องไก่งวง
โอ้ นี่ น่องไก่ใหญ่มากค่ะ
น่องไก่งวง
น่องไก่งวงนะคะ ต่อไปเราจะไปซื้อข้าวสารกันนะคะ อืม เราจะซื้อ ข้าวสาร Jasmine Rice เราซื้อทุก ทุกครั้งนะคะ เราซื้อสัปดาห์ละสามกิโลนะคะ หนึ่งกิโลคือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ค่ะ หนึ่งกิโลคือ หนึ่งจุดเก้าเก้า นะคะ โอเค อันนี้อันแรกไม่เอา สองนะคะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายคือ สาม โอเคค่ะ แล้วก็ อันนี้เป็นน้ำผลไม้ของน้องนินนินนะคะ อันนี้เป็นที่เราจะซื้อ ทุกสัปดาห์เหมือนกัน อ่า เป็นน้ำ ผลไม้มัลติวิตามินนะคะ นี่ คาปิซาน อันนี้จะเป็นของเอเชียทั้งหมดเลยค่ะ อ่า อืมอันนี้เป็นผักนะคะ นี่นะคะ
อันนั้นแหละมั้ง
นี่
เออ
โอเค กระเทียม
เอารถเออใส่ของในรถ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในร้านเอเชียนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูของในร้านเอเชียค่ะ ชื่อร้านว่าบาร์เทอร์ นี่ค่ะ
ตรงนั้นไง
พริกก็มีนะคะ นี่ สตงสตอ ขม ขมงขมิ้น ข่า พริกไทย อันนี้คืออะไร กระเจี๊ยบ เครื่องครัวตรงนี้ก็มี ไม้กวาดก็มีขาย ครกก็มีขายนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกของแช่แข็ง มีกุ้ง มีปลาหมึกต่างๆนะคะ อืม มีปลา ปลาต่างๆนะคะ นี่เป็นปลาหมึกนะคะ อืม ถ้าใครลืมเอาพวกผงเครื่องปรุงต่างๆมาจากไทยนะคะ ที่นี่ก็จะมีขายหมดเลย ผงโลโบนะคะ แต่ต้องบอกว่าราคาก็จะสูงกว่าไทยนิดนึง ราคาอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า เหรียญ ก็คือประมาณ สามสิบบาทนะคะ ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งซองนะคะ ใครเป็นสาวกรสดี ฝั่งนี้ก็จะมีผงของรสดีขายนะคะ อืม ใครเป็นสายนัวนะคะ ผงชูรสก็มีขาย อืม นี่ ของกินก็มี ไอติมก็มีนะคะ มัท มัทฉะอะไรก็มี แต่ก็ตามราคานะคะ ราคาก็จะสูงนิดนึง ใครอยากทราบราคาอะไรก็ดูได้ในวิดีโอเลยนะคะ เราถ่ายราคาไปให้เห็นแล้ว นี่ติ่มซำนะคะ ใครอยากกินติ่มซำก็มีขาย อืม ก็มีนะคะ Excuse me นี่ค่ะ มาม่า มาม่าที่เรา เราเอามาจากไทยมันก็จะหมดนะคะ เราก็จะมาเติมสต็อกกันที่นี่ มาม่าห่อหนึ่งก็จะประมาณ สามสิบ บาทได้นะคะ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด เหรียญประมาณนั้นนะคะ อืม ก็จะมีมาม่าจากไทย มาม่าอินโด มีมาม่าทุกสัญชาติ มาม่าเกาหลีก็จะอยู่ฝั่งนี้ พวกเส้นก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ เออ ต่อไปเราก็จะไปดูโซนเครื่องปรุง ตรงนี้จะเป็นโซนของญี่ปุ่นนะคะ โซนเครื่องปรุงญี่ปุ่นค่ะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพริกของไทย อืม อืม เยอะเลยค่ะ ใครสนใจน้ำปลาหวานก็มี ฝั่งนี้นะคะ ซอสหอยเอยอะไรเอย ใครไม่อยากขนมาจากไทย ถ้าต้องมาจากมาที่นี่ก็มาซื้อได้นะคะ น้ำปลาลงปลาร้าก็มี แซ่บไหม ปลาร้านางฟ้า น้องพร มีหมดเลยนะคะ มกกงแม็กกี้ ใครไม่อยากขนมาจากไทยก็มาซื้อที่นี่ได้นะคะ แต่ราคามันก็จะสูงกว่าเมืองไทยนิดนึง ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ
เบ๋เนี่ยบอกว่าเบ๋เป็นมีอีกไหม
เดี๋ยวเราจะไปจ่ายตังค์กันนะคะ คลิปหน้าเราจะไปไหนกัน เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ